Ani-Talk ในวันนี้จะพาทุกคนมารู้จักกับสุดยอดนักฆ่าในตำนานครับ นักฆ่าคนนี้คือตำนานของตำนานในหมู่นักฆ่าด้วยกันเอง เขามีฝีมือในการลอบสังหารและต่อสู้ที่เป็นเลิศ ไม่ว่าอยู่ในสถานการณ์ไหนเขาก็พร้อมจะต่อกรกับศัตรูที่บุกเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย ถึงแม้ว่าตอนนี้เขาจะกลายเป็นตาอ้วนพุงพุ้ยไปแล้วก็ตาม และบุคคลในตำนานคนนี้มีชื่อว่าซากาโมโตะทาโร่ครับ ซากาโมโตะทาโร่ ถ้าว่ากันตามตรงเราไม่รู้เลยครับ ว่าอดีตของซากาโมโตะมีที่มาที่ไปยังไง พ่อแม่เป็นใคร พื้นเพเป็นคนที่ไหน ทุกอย่างล้วนเป็นปริศนา สิ่งที่เรารู้คือซากาโมโตะเปิดตัวครั้งแรกในฐานะนักเรียนของ เจ ซี ซี Japan Creation หรือก็คือโรงเรียนสำหรับฝึกฝนมือสังหารนั่นแหละครับ แต่ในคลิปนี้ผมจะยังไม่เจาะลึกข้อมูลอะไรเกี่ยวกับ เจ ซี ซี ให้มากนักนะครับ ยังไงขอติดเอาไว้ก่อน แล้วคลิปต่อไปค่อยว่ากัน ซากาโมโตะเป็นนักเรียนที่มีฝีมือดีมากครับ เขาเรียนอยู่ในแผนกลอบสังหาร แผนกที่เต็มไปด้วยเหล่ามือสังหารอนาคตไกลมากมาย แต่ถึงแม้ว่าแผนกที่ซากาโมโตะเรียนอยู่จะมีนักเรียนมากมายนะครับ แต่เอาเข้าจริงก็มีเพื่อนที่อยู่ด้วยกันบ่อยๆแค่สองคนเท่านั้นครับ นั่นก็คือโยอิจิ นากุโมะกับริออน อาคาโอะ เหตุผลที่ซากาโมโตะมีเพื่อนน้อยก็ไม่ได้หมายความว่าเขานิสัยไม่ดีนะครับ เหตุผลนั้นมีแค่ว่าซากาโมโตะและเพื่อนอีกสองคนเก่งเกินไป จนนักเรียนคนอื่นไม่กล้าเข้าใกล้ก็แค่นั้น และหากถามว่าซากาโมโตะตอนเป็นนักเรียนเก่งแค่ไหน อ้างอิงจากลุงพานโลงนะครับ เขายืนยันด้วยตัวเองว่าซากาโมโตะเป็นนักเรียนที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่เขาเคยเจอมาตั้งแต่เริ่มงานที่ เจ ซี ซี ส่วนนักเรียนที่ลุงพานโลงเคยพบเจอมาทั้งหมดคือ สามหมื่นแปดพัน คนครับ ดังนั้นถ้าเราจะบอกว่าซากาโมโตะคืออันดับหนึ่งใน สามหมื่นแปดพัน คนก็คงไม่ผิดอะไรครับ พลังและความสามารถ ถ้าพูดถึงความสามารถของซากาโมโตะก็คงต้องบอกตรงๆครับ ว่าเขาไม่ได้เป็นคนที่เก่งกาจด้านใดด้านหนึ่งเป็นพิเศษ แต่เขาเป็นคนที่มีความสมดุล แถมยังปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ได้เป็นอย่างดี ซากาโมโตะเป็นคนที่ไม่ยึดติดกับอาวุธที่ใช้ครับ เขาไม่จำเป็นต้องมีปืนรุ่นใหม่ ไม่จำเป็นต้องมีอาวุธประจำตัวที่สั่งทำเป็นพิเศษ หรือจะบอกว่าไม่ต้องมีอะไรเลยก็ได้ครับ ทุกอย่างที่อยู่รอบตัวของซากาโมโตะล้วนเป็นอาวุธสังหารทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นปากกา ราวหัวในรถไฟ เสื้อผ้า หรือแม้แต่อาวุธของศัตรู ซากาโมโตะก็สามารถชิงมาใช้เล่นงานศัตรูได้ เหตุผลที่ซากาโมโตะสามารถหยิบจับทุกอย่างมาเป็นอาวุธได้ เป็นเพราะว่าเขามีร่างกายที่ดีมากครับ ซากาโมโตะสามารถใช้เบ็ดตกปลาเกี่ยวรถที่กำลังจะตกสะพาน และดึงมันขึ้นมาได้ ซากาโมโตะสามารถใช้หมัดเปล่าๆต่อยทะลุถนนคอนกรีตได้ และนอกจากนั้น ร่างกายของซากาโมโตะยังทนทานต่อการโจมตีทุกรูปแบบอีกด้วยครับ ลิออนเพื่อนของซากาโมโตะถึงกับเคยพูดออกมาว่า ถ้าหากอยู่ในห้องที่มีของเกลื่อนกลาด ซากาโมโตะจะเป็นคนที่หยิบจับของทุกอย่างในนั้นมาเป็นอาวุธสังหารได้เลยทีเดียวครับ ยกตัวอย่างการต่อสู้ของซากาโมโตะ เพื่อให้ทุกคนที่ฟังอยู่ตรงนี้เห็นภาพมากขึ้นนะครับ ผมจะขอยกตัวอย่างการต่อสู้ของซากาโมโตะมาสักหนึ่งหรือสองเหตุการณ์ เหตุการณ์แรกครับ ต่อสู้กับมือสไนเปอร์ มาชิโมะ เฮซุเกะ ในตอนนั้นเป็นตอนที่เฮซุเกะตั้งใจเอาชีวิตของซากาโมโตะเพื่อแลกเงิน หนึ่งพัน ล้านเยนครับ เฮซุเกะเป็นสไนเปอร์ที่เก่งมากจนเล่นงานซากาโมโตะได้ในระดับหนึ่ง แต่สุดท้ายเขาก็แพ้ให้กับซากาโมโตะด้วยการถูกซากาโมโตะปาก้อนหินจากระยะไกลทะลุกระบอกปืนไปเลยครับ เหตุการณ์ที่สอง ต่อสู้กับออเดอร์ คานางูริ คานางูริเป็นคนที่มีฝีมือร้ายกาจมากครับ เขามีอาวุธเป็นเลเซอร์ความเข้มข้นสูง จะหลบก็ยากโดนเข้าไปก็เอาเจ็บตัวพอสมควร แต่ซากาโมโตะก็แก้เกมด้วยการใช้ประโยชน์จากอุปกรณ์ในสถานที่นั้น อย่างการใช้กระบองเหล็กเป็นตัวสะท้อนเลเซอร์ให้กลับไปทำร้ายคานางูริอะไรทำนองนั้นครับ ความแข็งแกร่งนี้ทำให้ซากาโมโตะถูกเชิญให้รับตำแหน่งเป็นผู้คุมกฎของสมาพันธ์นักฆ่า หรือก็คือหน่วยงานที่มีชื่อว่าออเดอร์ครับ ออเดอร์เป็นหน่วยงานที่ขึ้นตรงกับสมาพันธ์ หน้าที่หลักนั้นเรียบง่าย แค่ไปสังหารเป้าหมายของสมาพันธ์ และดูแลกฎระเบียบของมือสังหารที่สมาพันธ์ตั้งขึ้นก็แค่นั้น แต่รายละเอียดแบบเจาะลึกของออเดอร์ ผมก็ขอติดเอาไว้ก่อนนะครับ เอาไว้ในคลิปหน้าเราค่อยมาพูดถึงเรื่องนี้กัน ซากาโมโตะได้ชื่อว่าเป็นออเดอร์ที่แข็งแกร่งมาก เขาไม่เคยทำภารกิจล้มเหลวเลยสักครั้ง ไม่ว่าภารกิจนั้นจะยากหรือมีความเป็นไปไม่ได้มากแค่ไหนก็ตาม แต่ถึงอย่างนั้นมันก็มีภารกิจหนึ่งที่ซากาโมโตะทำไม่สำเร็จ และจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีการเปิดเผยที่แน่ชัดว่าทำไมถึงทำไม่สำเร็จ ภารกิจที่ว่าก็คือการสังหารคนทรยศ อุซุกิ เค ที่ปัจจุบันกลายเป็นผู้นำองค์กรที่มีชื่อว่าสเลอ หรือก็คือองค์กรต่อต้านสมาพันธ์มือสังหารอะไรทำนองนั้นครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ สุดท้ายชีวิตมีขึ้นก็ต้องมีลง ไม่มีใครเก่งไปได้ตลอดและไม่มีใครอ่อนแอไปได้ตลอดเช่นกัน หลังจากที่ซากาโมโตะพบเจอกับผู้หญิงคนหนึ่ง อาโออิ เขาก็ตกหลุมรักในความนุ่มฟูของอาโออิทันที ในช่วงแรกที่คบกัน ซากาโมโตะไม่เคยปิดบังอาโออิเลยครับ ว่าตัวตนของเขาเป็นใคร หรือทำงานอะไร และหากถามว่าอาโออิรับได้ไหม กับชีวิตอีกด้านของซากาโมโตะ ก็ต้องตอบว่ารับไม่ได้ครับ ทั้งสองคบหากันจนกระทั่งวันหนึ่ง ซากาโมโตะที่มีนัดเดทกับอาโออิได้มาพบเจอเธอในสภาพโชกเลือด เลือดที่ติดอยู่บนเสื้อของซากาโมโตะไม่ใช่เลือดของเขา แต่เป็นเลือดของเหยื่อที่เขาเพิ่งจัดการไป อาโออิในตอนนั้นรู้ทันทีครับ ว่าซากาโมโตะไปทำอะไรมา เธอตัดสินใจพูดกับซากาโมโตะว่า ถ้าคุณไม่ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเอง ฉันก็อยู่กับคุณไม่ได้หรอก ก่อนจะกระโดดราวกั้นของสวนสาธารณะลงไปข้างล่างทันทีครับ ในตอนนั้นซากาโมโตะรีบกระโดดลงไปช่วยอาโออิทันที โชคดีที่พื้นด้านล่างเต็มไปด้วยกองหิมะ ทำให้ทั้งสองไม่รับบาดเจ็บอะไร และหลังจากนั้นซากาโมโตะก็ตัดสินใจลาวงการ และสัญญากับอาโออิว่าจะไม่ฆ่าใครอีก ส่วนโทษของการผิดสัญญานั้นคือใบหย่าจากอาโออินั่นเอง หลังจากแต่งงานและมีลูกซากาโมโตะก็ปล่อยเนื้อปล่อยตัวครับ จากชายหุ่นดีที่เต็มไปด้วยออร่ากลับกลายเป็นชายอ้วนพุงพลุ้ยที่หากไม่บอกว่าเป็นอดีตตำนานมือสังหารแล้วก็ ก็คงไม่มีใครเชื่อแน่ๆ แต่ถ้าถามว่าซากาโมโตะอ้วนขึ้นแล้วฝีมือแย่ลงไหม ก็ต้องตอบว่าแย่ลงแต่ยังคงร้ายกาจ เพราะหลังจากที่ซากาโมโตะออกจากวงการกลายเป็นเจ้าของร้านสะดวกซื้อและคุณพ่อของลูกสาว วันหนึ่งเขากลับถูกตั้งค่าหัวถึง หนึ่งพัน ล้านเยน โดยที่ตัวของซากาโมโตะก็ไม่รู้ครับ ว่าอะไรคือเหตุผลที่ทำให้เขาถูกตั้งค่าหัวสูงขนาดนี้ สิ่งที่ตามมามากมายคงไม่ต้องเดานะครับ ว่ามีอะไรเกิดขึ้น มือสังหารมากมายจากทั่วทุกสารทิศต่างพุ่งเป้ามาที่ซากาโมโตะ โดยไม่เกรงกลัวเลยว่าในอดีตฝีมือของซากาโมโตะร้ายกาจแค่ไหน ถึงแม้ว่ามือสังหารเหล่านั้นจะถูกซากาโมโตะไล่กลับไปมากมาย แต่มันก็มีพวกที่สู้ได้อย่างตึงมือโผล่ขึ้นมาครับ การได้เจอกับมือสังหารที่สู้กับซากาโมโตะได้อย่างตึงมือทำให้เราดูว่าฝีมือของซากาโมโตะในตอนนี้ลดลงอย่างมากจากสมัยรุ่งเรือง หรือถ้าเทียบตอนยุครุ่งเรืองฝีมือของซากาโมโตะในตอนนี้มีเพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น อย่างที่บอกไปครับว่าตอนนี้ซากาโมโตะกลายเป็นลุงอ้วนพุงพลุ้ย ดังนั้นรูปร่างที่เปลี่ยนไปก็ทำให้รูปแบบการต่อสู้เปลี่ยนไปเช่นกัน หากซากาโมโตะเจอศัตรูที่ตึงมือแล้วก็ เขาจะอาศัยการขยับร่างกายให้มากขึ้นเพื่อเผาผลาญแคลอรี่ จากนั้นร่างกายที่ตุ้ยนุ้ยก็จะผอมลง กลับไปสู่ร่างในยุครุ่งเรืองหรือก็คือร่างผอมนั่นแหละครับ ซากาโมโตะในร่างนี้จะดึงเอาศักยภาพของตัวเองออกมาได้มากขึ้น จะขยับร่างกายได้เร็ว และมีประสิทธิภาพมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แต่ความผอมก็อยู่ได้ไม่นานครับ เพราะหลังจากสู้เสร็จและได้กินอาหาร ซากาโมโตะก็จะกลับมาตุ้ยนุ้ยเหมือนเดิมนั่นเอง และนี่ก็คือความสามารถและเรื่องราวของตำนานมือสังหารซากาโมโตะทาโร่ครับ หากมีตรงไหนที่ตกหล่นหรือผิดพลาดไปผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย แต่หากใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ